คือว่าทุกคนครับ ทุกคนเห็นวอลเปเปอร์ด้านหลังนี้ไหมครับ ใช่ มันอัปเดตอีกแล้ว ซึ่งผมเล่นยังไม่ทันไรแม่งอัปเดตอีกแล้ว แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจอยู่อย่างนะครับผม ไม่ใช่ม็อบ ไม่ใช่ biome ใหม่ครับ แต่มันเป็นโหมด hardcore ใน Bedrock นั่นเองครับ ใช่แล้วผมสนใจตรงนี้แหละนะ และผมก็ยังตังหงิดใจว่าไอ้เลขหนึ่งนี่มันคืออะไร ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เราไปเปิดโหมด hardcore ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราตายเราก็จะไม่สามารถเกิดใหม่ ซึ่งในโหมดนี้ม็อบหรือว่า monster เนี่ยมันจะโหดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนทายใน EP นี้ว่าผมจะอยู่รอดได้สักกี่วันกันเชียว ซึ่งผมจะเปิดวันให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมนะ และนี่ก็คือการเล่นในโหมด hardcore ครั้งแรกของผมครับ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว โอ้โห เกิดมาอยู่ใต้น้ำเลย โอ้โห hardcore จริง มีใครแบบ hardcore กว่าผมไหมครับ เกิดมานี่อยู่ใต้น้ำเลยนะ และผมก็ได้ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งว่าอยากให้หัวใจอยู่ด้านล่าง โอเคครับ จัดไป นี่ครับผม ซึ่งแต่ว่าผมไม่ค่อยชินในโหมดคลาสสิกเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ว่านี่ครับผม มันเล็กเกินนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยชิน แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ หรือเปล่านะ โอเค ไป ได้เวลาตัดไม้ครับ โอเค ขั้นแรกก็ต้องตัว craft แน่นอนครับ แล้วก็อย่าลืม craft stick เพราะว่าอันแรกอุปกรณ์ของเรานั่นก็คือ pickaxe นั่นเองครับ จะใช้แค่อุปกรณ์ไม้ชิ้นเดียวนั่นก็คือ pickaxe ไม้นั่นเองครับ และเราก็ขุดหินแค่ 3 ก้อนนะครับ แล้วก็ pickaxe ไม้ก็ทิ้งไม่ได้เลย และผมก็ยังใช้ mod เหมือนเดิมครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มความสะดวกสบายนิดหน่อยนะโอเค และอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือเตาเผาครับ แล้วก็ขวานนั่นเองครับ ซึ่งผมยังไม่ทำดาบแล้วกัน เพราะว่าจะเอาไว้ใช้ตอนที่มีดาบเหล็กเลยนะฮะ โอเค ได้เวลาหาอาหารครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเดินตามหาที่อยู่อาศัยแล้วกันนะฮะ ซึ่งดูที่ว่าผมจะอยู่ตรงไหนดีนะ แต่ก่อนอื่นขอไม้สัก 2-3 ต้นก่อนละกันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่กังวลเรื่องของซอมบี้แล้วนะ เพราะว่าผมสามารถ craft เตียงได้ เพราะว่าผมได้ขนแกะมา 3 อันพอดีครับ และป่าทำไมมันทึบอย่างนี้เนี่ย โอ้โห มันใหญ่เหลือเกินนะป่าตัวนี้ ผมอยากได้แบบที่โล่งๆนะครับ เอาไว้แบบสร้างอะไรให้มันง่ายๆหน่อยนะครับ ขี้เกียจทุบบล็อก รู้สึกว่าผมจะเจอไม้ spruce ครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันได้เยอะ แล้วก็แบบเก็บเกี่ยวง่ายนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยสีดำนะครับ ซึ่งผมชอบสีดำอยู่แล้ว ทำให้ผมแบบชอบไม้ spruce มากๆครับนะ แบบว่า episode ไหนๆก็ต้องแบบมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่ไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ นี่มัน biome ภูเขาครับ แล้วก็โอ้โหทำไมแบบดอกไม้สีแดงมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แล้วถ้าใครชอบนี่คือแบบว่ารักเลยนะครับ ในส่วนของ biome ตัวนี้ แต่ว่านี่มันก็เยอะเกินไปนะฮะ ดอกไม้สีแดงตัวนี้ และเฮ้ย โอ้ยโอเค ขอบคุณครับ แล้วก็เจอไบโอมหิมะด้วยนะครับ แล้วก็ผมขอไม้ spruce สักนิดหน่อยละกันนะครับผมนะ ไม่มีกับดักใช่ไหมโอเคครับ ขอละกันนะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ และมันมืดด้วยไง เอ้ย เปลี่ยนแอนิเมชันตอนนอนด้วย โอ้โห โคตรดีครับ มันจะเจอหรือเปล่าเนี่ยพื้นที่โล่งๆเนี่ย มันทำไมมันหายากจังเลยอะแล้วก็ ผมต้องขอโทษหน่อยนะ ผมว่าถ้าเสียงแปลกๆนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหวัดนะครับ เอ้ย เฮ้ย ขอละกัน โอ้โห ไอเราคิดว่ามันจะโล่งไง มันติดทะเลซะด้วย โอ้โห แต่ว่าผมขอเดินตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะเจอเหล็กหรือเปล่านะ สรุปไม่เจอสักก้อน โอ้โห กระโดดน้ำดีกว่านะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าว่ามันจะเจอแบบทุ่งโล่งกว้างหรือเปล่านะ ถ้าเจอนี่คือแบบว่า lucky สุดๆไปเลย เอ้ย โอ้โห มีภูเขาที่สวยงามแบบนี้ และหุยพื้นที่กว้างใช้ได้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเอ้ย อยู่ได้เลยนี่หว่า โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าขอเดินสำรวจนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เฮ้ พื้นที่ใช้ได้เลยนี่นา ถือว่าดีครับผมนะ เจอพื้นที่ที่ ผมชอบที่สุดแล้วนะพื้นที่นี้ แล้วก็เรามีต้นสปูนซะด้วยนะครับ เราไม่ต้องเดินไปเอาแล้วนะ โอเค งั้นก็ตัดสินใจจะอยู่ตรงนี้ละกันนะครับ แล้วก็ปัก ฐานของเราอยู่ตรงนี้ละกันนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บของด้วยนะครับ และผมก็ต้อง craft torch ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาไปแปะรอบๆเรานะ เพราะว่าเราก็จะได้บอกเจ้าพวก monster ว่าที่นี่ก็คือฐานของฉันนะ แกไม่สามารถเข้ามาได้นะ <laughs> จะทำเสียงแบบนี้ทำไมเนี่ย โอเคครับ ครั้งแรกผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวฐานหมดครับ แล้วก็ได้เวลานอนกันแล้วนะครับ ฝันดีนะครับทุกคน เรามาลุยวันที่2กันเลยดีกว่านะครับ ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็จะไปตามหาเหล็กกันแล้วนะครับผมนะ ผมคิดว่าอยู่แถวเราเนี่ยมันจะมีถ้ำน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปัก torch แถวนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ไกลๆกว่านี้นะครับ เผื่อมันจะเจอกับถ้ำดีๆนะครับ ไปก็ได้ แหมแล้วเจอเสียงแบบนั้นใครจะไปอยากลงแล้วเนี่ย เอ๊ะผมคิดว่าตรงนี้มีแววที่จะมีเหล็กอยู่นะเนี่ยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอปักรอบๆก่อนเดี๋ยว monster มันเข้านะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเจอ mineshaft หรอ เดี๋ยวขอ อุ๊ย โชคดีเหลือเกิน แหม เกิดแบบว่าอยู่ใกล้ mineshaft ซะด้วยครับ แหมหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้หาเหล็กได้ง่ายๆแล้วแบบนี้โอ้โห แต่ว่า monster มันก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดินปัก torch ก่อนแล้วก็ค่อยมาตามหาเหล็กแล้วกันนะครับเอ้ยก็เจอแล้วนี่หว่าโอเคไปขอเดินปัก torch ก่อนนะครับทุกคน แบบนี้ hardcore มันก็ง่ายขึ้นมาหน่อยนะโอ้โหไม่ได้กินฉันหรอกเพื่อน แหมแค่รู้แบบนี้นะครับก็เป็นกับดักซะแล้วนะฮะโอเคครับแล้วก็ได้เวลาขุดเหล็กกันแล้วนะครับทุกคน ไปครับ ผมคิดว่าเราน่าจะยังไม่พร้อมที่จะไปลึกกว่านี้นะ เดี๋ยว monster ไปแทะกระดูกเราเล่นนะครับ โอเค ไป เรากลับบ้านนะครับ แล้วก็เราไปสร้างโล่และทำการทำอาวุธให้มันดีกว่านี้หน่อยนะ เพื่อที่จะทำการ ต่อสู้กับ monster ได้ดีและไม่ต้องตายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตายง่ายๆเอานะครับ ซึ่งผมไม่เก่งเรื่องด้านของต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นถ่านนะ stack กว่านะครับ แล้วก็เหล็ก 9 อัน ต่อไปนี้ผมก็แค่รอเหล็กก่อนนะครับทุกคน และแล้วเราก็ได้โล่มาเป็นชิ้นแรกครับ นี่ แล้วก็ต่อไปผมก็จะ craft เป็นดาบแล้วก็ถังน้ำครับ เพราะว่าถังน้ำจำเป็นสุดๆไปเลยนะครับ อาวุธชิ้นแรกของเรานั่นก็คือดาบ iron นั่นเองครับทุกคนนี่เป็นไง แหม แล้วก็ต่อไปผมก็ต้องรอก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะ craft ถังน้ำมานั่นเองครับ นี่ชึบเรียบร้อยครับ แล้วก็เหลือประมาณนั้นก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ใน EP นี้ก็จะมีประมาณนี้ในการเล่นเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore ครั้งแรกของผมนั่นเองครับผมนะ ซึ่งถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และรอคลิปต่อไปว่าผมจะรอดหรือจะร่วงครับทุกคน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็บอกให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าผมจะอยู่ได้สักกี่วัน ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2 วันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะ บาย